สวัสดีครับตามล่า อี พี นี้ลุงซันขอพาทุกท่านมาที่หาดแถวบ้านฉางระยองทริปแรกของปีนี้จะตามล่าหาปลายอดนิยมนะครับนั่นก็คือปลาเห็ดโคนปลาทรายนั่นเองหมายแรกเลยนะครับสะพานพารานะครับมาถึงถิ่นแล้วนะครับต้องสอบถามเจ้าถิ่นหน่อยนะครับ
สวัสดีครับอันนี้เขาตกกันได้ไหมเขาตกบ่อยไหม
ได้ มีนะมีปลาใหญ่
มีปลาใหญ่ใช่ไหมครับอืม
มีสากอะไรพวกนี้
โอ้สาก
ก็แถวนี้ใช้ดวงตาเล็กเอ้ยเบอร์เล็กๆตกเห็ดโคน
เบอร์เล็กก็ได้ ครับไปเห็ดโคนเยอะอยู่นะครับ
ใช่
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ วิวดีอ่ะตรงนี้เย็นมากเลยเนี่ย คณะเขาตรงนี้เขาตกปลาไหมอ่ะ
ได้
ตกได้นะหินเยอะไหมครับ
ก็ ไม่มันก็พอมีอยู่
เพราะเพราะมีหินเนาะ หินตรงตรงนี้เขาตกประจำไหม
เพื่อนจามหมายตกตกหัวเขื่อนกัน
อ๋อหัวหัวหัวสะพานตรงนู้นนะเนาะ
ครับผมหัวสะพาน
ครับ
สรุปเจ้าถิ่นบอกนะครับมีปลาใหญ่ปลาสากนะครับปลาทรายปลาตัวเล็กเยอะเลยนะครับสภาพไม้นะครับมีโขดหินเป็นช่วงๆนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับลุงพัดสุดเท่สุดหล่อเลยครับนี่เลย
ดูบรรยากาศดีกว่านี่อือหือพารา อ่าดูก่อนแต้มแรกมาแล้วดูลุง โอ้โหปลาอะไรเนี่ย ขาวมาเลย เฮ้ย
ครับครับได้ครับ
อ๋อปลาข้างตะเภา ปลาข้างตะเภา ลายโค้งสวยอยู่ สวยสวย โอเคครับมีตัวครับนี่เดี๋ยวดู ดูนาๆกันดีกว่าว่ามาประจำจะได้ปลาอะไรมั่ง สวัสดีจ้า ตกปลาอะไรกันครับ
อ๋อปลาจับเต่า
อ๋อปลาตับเต่าเนาะใช้ใช้ทุ่นใช่ไหม
ครับผม
เข้าอยู่นะครับ
ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่
ไหนๆดูหน่อยโอ้ได้อยู่นะครับได้อยู่
เออ
เผลอแป๊บเดียวครับโอ้โหลุงพัดจัดให้เลยครับ
กลับมาปุ๊บได้แต้มสองแล้วแล้วไหนดูสิ โอ้ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่อ้าวสองตัวเลยแพ็คคู่ โอ้โหเฮ้ยปลาข้างตะเภาหมดเลยนะ
ตัวครับ
โอ้สองตัวแสดงว่าฝูงมันอยู่นี่เลยเนี่ย ได้เลยสวยเลยครับแม่ จำจำมันมัน ไปลุย
หมายนี้ขอแนะนำเลยจ้าอยู่ไม่ไกลจากหาดพาราเลยนะครับหมายนี้น่าจะเป็นหมายยอดนิยมของคนพื้นถิ่นเลยนะครับช่วงเย็นๆคนน่าจะมากันเยอะเลยนะครับพอดีได้แต่ตัวเล็กๆนะครับยังไม่ได้ปลาทรายปลาเห็ดโคนที่ต้องการนะครับขอย้ายหมายเลยนะครับชแวบขับรถมาแค่สิบนาทีนะครับก็มาถึงหาดพายูนนะครับเดินเข้ามาตรงมุมโขดหินนิดนึงนะครับสภาพหมายจะเป็นแบบนี้นะครับจริงๆหน้าหาดก็ตกได้นะครับแต่ต้องเลือกจุดที่ไม่มีคนเล่นน้ำนะครับหมายดีไม่ต้องรอนานจากลุงพัดจัดให้อีกแล้ว
ไปของจริงครับเห็ดโคนครับมาเลย โอ้ตัวใหญ่อยู่ มา จำจำจำ ไปดิ สวยสวยสวย ไป เนี่ยปาก
ปากปากปากเล็กมากครับ
ดูปากเนี่ยปากเล็กมากอ่ะเออถ้าไม่ใช่ขอเล็กอย่างเงี้ย
ปากเล็กมากครับ
เอามันไม่ได้อ่ะ
หมายนี้ก็ถือว่ามีตัวนะครับ อยู่มาประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับ เรามาดูผลงานลุงกันดีกว่าครับ
อ่าดูผลงานนะครับวันนี้
ไอ
วันนี้นะผลงานลุง
ครับ
เนี่ย
อัปกว่า
พอได้ตัวนิดนึง
ตัวนิดเดียว
ตัวไม่ใหญ่มาก มีปลาเห็ดโคนอยู่หลายตัวอยู่
สองสามสี่ห้าหกปลาให้โคนหกตัว
ครับพอสมควร
ก็ถือว่าภารกิจตามล่าหาปลาเห็ดโคนปลาทรายสำเร็จนะครับ